สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ กลับมาพบกับครูจ๋าเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะครูจ๋าจะพาเด็กๆมาเรียนรู้ในหน่วยของวันลอยกระทงนั่นเองค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าวันลอยกระทงเนี่ยมีความสำคัญยังไง ไปเรียนรู้กันเลยค่ะ วันลอยกระทงนะคะ เป็นวันสำคัญวันหนึ่งของชาวไทยนะคะ ซึ่งจะตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง นะคะ เราทำการลอยกระทงเนี่ยเพื่อเป็นการขอขมาต่อเจ้าแม่คงคานะคะ และในทุกๆปีวันลอยกระทงของเราจะตรงกับเดือนพฤศจิกายนนะคะ แต่ปีนี้เด็กๆรู้ไหมคะว่าวันลอยกระทงของเราอ่ะจะตรงกับวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนะคะอ่ะเรามาดูกิจกรรมการกิจกรรมวันลอยกระทงนั่นเองนะคะหนึ่งนะคะจะเป็นการลอยกระทงนะคะสองการประกวดนางนพมาศนะคะสามนะคะการปล่อยโคมลอยนั่นเองค่ะอ่ะเรามาต่อกันนะคะสี่นะคะการประดิษฐ์กระทงค่ะเป็นกิจกรรมที่ทำสำหรับครอบครัวนะคะอย่าลืมชวนคุณพ่อคุณแม่ประดิษฐ์กระทงกันด้วยนะคะห้านะคะการประกวดกระทงนั่นเองค่ะวัสดุอุปกรณ์นะคะในการประดิษฐ์กระทงมีดังนี้หนึ่งใบตองสองเหยือกกล้วยนะคะสามดอกไม้สี่ธูปห้าเทียนเรามาดูนะคะประเภทของกระทงหนึ่งนะคะจะเป็นกระทงขนมปังสองนะคะจะเป็นกระทงใบตองนะคะซึ่งประดิษฐ์จากใบตองนะคะและวัสดุธรรมชาตินั่นเองสามนะคะจะเป็นกระทงอาหารปลานะคะสี่นะคะจะเป็นกระทงกะลาห้านะคะจะเป็นกระทงดอกบัวนะคะสีชมพูสวยงามมากเลยนะคะอ่ะนะคะต่อมาจะเป็นการดูแลรักษาแม่น้ำเด็กๆนะคะจะต้องช่วยรักษาความสะอาดนะคะไม่ทิ้งเศษอาหารเศษขวดแก้วนะคะหรือขยะที่เป็นอันตรายลงสู่แม่น้ำนะคะครูจ๋ามีคำถามท้ายบทให้เด็กๆนะคะบอกกิจกรรมที่ทำกันในวันลอยกระทงมาคนละหนึ่งอย่างนะคะอย่าลืมส่งคำถามมาเยอะๆนะคะอ่าสำหรับคลิปนี้นะคะเด็กๆครูจ๋าขอจบการเรียนรู้ในหน่วยวันลอยกระทงเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ